ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกล เราคือน้องพี่ เป็นโรงเรียนของเราว่าเจริญบุญเรานี้สามัคคีรักใครสมัครสมาน
ครับสำหรับใน session ที่แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็เราก็พูดไป เรื่องของ ความสำคัญของการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างไรนะครับในวันนี้เราก็จะมาเริ่มบทเรียนนะครับในบทแรกนะครับของนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่6นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับระบบต่างๆของร่างกายนะครับหรือว่าร่างกายของเราเลยนะครับว่ามีการทำงานอย่างไรนะครับ เรียนเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้เราได้สามารถที่จะ ทราบถึงว่าร่างกายของเราทำงานอย่างไรนะครับและมี วิธีการดูแลนะครับเพื่อให้ร่างกายของเราทำงานเป็นปกติได้อย่างไร นะครับ แล้วก็ใน หน่วยแรกที่เราจะได้เรียนกันนั้นก็จะเป็น ในเรื่องของระบบย่อยอาหาร และก็สารอาหาร นะครับ มีบทความของภาษาอังกฤษนะครับว่า you are what you eat นะครับสิ่งที่คุณเป็นคือสิ่งที่คุณกิน นะครับไม่ว่าตอนนี้สภาพร่างกายของเราจะเป็นอย่างไร นะครับก็จะเป็นการบ่งบอกถึงพฤติกรรมการ บริโภคของเรา นะครับกินมากก็อ้วนกินน้อยก็ผอมนะครับกิน ไม่ถูกสุขลักษณะก็จะมีอาการป่วย นะเพราะนั้นการกิน นะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับและเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรกินอย่างไร นะครับ หรือว่า เราไม่ควรกินอย่างไร นะวันนี้โกก็จะมี วิดีโอนะครับมาให้พวกเราได้เรียนรู้นะครับว่า ในเรื่องของ อาหารสารอาหารและก็ ระบบย่อยอาหารเป็นอย่างไร นะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับเราก็ไปชมคลิปกันนะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้มาพบกับครูเปาสวรักษ์นะคะ วันนี้นะคะ ครูก็อยู่กับรับบี้ค่ะรับบี้คะโบกมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนคะเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเจอครูกับรับบี้เนี่ยนักเรียนได้ดูคลิปการทำอาหารไปหนึ่งคลิปใช่ไหมคะช่วงนี้ครูชอบดูคลิปการทำอาหารมากเลยค่ะนักเรียนเพราะครูเนี่ยอยากรู้ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ทำได้ยังไงนะคะเผื่อครูจะไปทำตามดูค่ะ มีใครชอบดูคลิปทำอาหารเหมือนครูบ้างไหมคะ
รับบี้ก็ชอบดูค่ะ ดูแล้วก็หิวหิวค่ะ
ค่ะรับบี้ชอบดูใช่ไหมคะและที่ดูไปเมื่อตะกี้เนี่ยเป็นอาหารอะไรคะ
รู้ค่ะ ไข่ดาวค่ะ
เป็นไข่ดาวใช่ไหมคะที่เราดูไปเนี่ยในการทำไข่ดาวเนี่ยค่ะนักเรียนมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
มีแค่ไข่กับน้ำมันเองค่ะ ทำง่ายมากๆ ไข่ดาวเนี่ย ของโปรดรับบี้เลยค่ะ บางวันก็กินทุกมื้อเลย มื้อละฟองสองฟองค่ะ
โอ้โหรับบี้กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ยโอ้ครูก็ชอบนะคะไข่ดาวแต่ครูก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นค่ะนักเรียนล่ะคะมีใครชอบกินไข่ดาวบ้างคะ แล้วรับบี้ล่ะคะทำไมถึงชอบกินไข่ดาวคะ
เพราะมันทำง่ายและอร่อยค่ะ
อ๋อ เพราะว่าไข่ดาวมันอร่อยใช่ไหมคะรับบี้อ๋อ แล้วนอกจากอร่อยเนี่ยนักเรียนคิดว่าในไข่ดาวมีสารอาหารอะไรคะที่มีประโยชน์กับเรา
ไข่ดาวมีสาร มีอะไรเหรอคะ
อ๋อรับบี้ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ แต่วันนี้รับบี้จะได้ตอบได้แน่นอนเลยว่าในไข่ดาวเนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์กับเรายังไงนะคะ แล้วก็รับบี้ก็จะได้รู้ด้วยว่าในแต่ละวันเนี่ยเราควรกินอาหารอย่างไรให้เหมาะสมกับตนเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนและก็รับบี้เนี่ยค่ะ ไปอ่านหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันค่ะ นักเรียนคะเห็นภาพหนังสือไหมคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะได้อ่านกันวันนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่าสารอาหารค่ะ และนักเรียนเห็นคำสำคัญไหมคะคำสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยเป็นคำว่าสารอาหาร nutrient ค่ะ รู้ไหมคะว่าสารอาหารเนี่ยคืออะไร แต่ถ้ายังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะว่าสารอาหารเนี่ยคืออะไรค่ะ แต่ก่อนจะอ่านนะคะ ครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ เรามีคำว่า คิดก่อนอ่าน ซึ่งมีคำถามอยู่ทั้งหมด 3 คำถาม นะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองอ่านคำถามทั้ง 3 คำถามนี้ และลองตอบนะคะ แล้วก็ทดไปในใจซิว่าเอ๊ะเราตอบว่าอะไรนะเดี๋ยวลองอ่านและลองตอบกันเลยค่ะ นักเรียนคะเราได้ลองตอบคิดก่อนอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ3คำถามนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาอ่านหนังสือกันนะคะแล้วเราก็จะมาดูว่าที่เราตอบกันไว้เนี่ยถูกหรือผิดยังไงนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูจะขึ้นหน้าหนังสือไว้นะคะให้นักเรียนอ่านซึ่งมี2หน้านะคะนักเรียนถ้านักเรียนคนไหนอ่านไม่ทันหรืออะไรยังไงนะคะสามารถกดพักวิดีโอได้เลยนะคะแล้วก็อ่านต่อให้จบเลยค่ะ เป็นไงคะนักเรียนไปอ่านกันมาแล้วซึ่งเนื้อหาเนี่ยมีแค่2หน้าไม่ยาวเลยใช่ไหมคะสำหรับเด็กป.6 อย่างเรานะคะแต่อ่านมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาคุยกันหน่อยค่ะว่าที่เราอ่านมาเนื้อเรื่องเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าตอนนี้เด็กในยุคปัจจุบันนะคะกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาทางโภชนาการนะคะนักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคะ มันเป็นรูปของเด็กที่มีรูปร่างนะคะรูปร่างเนี่ยไม่สมส่วนนะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีเด็กคนนึงน่าจะผอมเนาะน่าจะผอมอีกคนนึงน่าจะอ้วนนักเรียนคิดว่า เด็กที่มีรูปร่างผอมเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาทางโภชนาการเป็นโรคอะไรคะ เขาก็น่าจะมีปัญหาทางโภชนาการเป็นโรคขาดสารอาหารนั่นเองและคนที่มีรูปร่างอ้วนล่ะคะคนที่มีรูปร่างอ้วนคนเนี้ยเขาน่าจะมี ปัญหาทางโภชนาการแบบไหน
เขาน่าจะเป็นโรคอ้วนค่ะ
ค่ะนักเรียนคะแล้วรู้ไหมคะว่าทั้งโรคขาดสารอาหารและก็โรคอ้วนเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
เกิดจากการที่เรามีพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้เด็กๆด้วยนะคะจากการอ่านเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะส่งผลให้เราเป็นโรคทางโภชนาการได้ทั้งอาจเป็นโรคขาดสารอาหารหรือว่าเป็นโรคอ้วนนะคะโดยที่ถ้าใครเนี่ยที่กินอาหารน้อยเลือกกินกินน้อยเกินไปน้อยกว่าความต้องการของร่างกายเขาก็อาจจะเป็นโรคขาดสารอาหารได้นะคะแต่ถ้าใครเนี่ยกินมากเลยกินมากเกินความต้องการของร่างกายใน1วันเลยเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นโรคอ้วนได้นะคะแล้วรู้อะไรไหมคะ
อะไรคะ
ก็การที่เรามีพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะนักเรียนทำให้เราเป็นโรคอ้วนโรคขาดสารอาหารแล้วก็ยังส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยค่ะเพราะว่าการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็อาจจะไม่คล่องตัวนะคะเช่นถ้าเราอ้วนเกินไปการเคลื่อนไหวของเราก็จะลำบากนะคะนักเรียนหรือว่าถ้าผอมเกินไปเราอาจจะทำกิจกรรมที่ต้องใช้ กำลังมากไม่ได้นะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าการที่เรามีพฤติกรรมการทานอาหารที่ไม่เหมาะสมเนี่ยส่งผลต่อร่างกายของเรายังไงบ้าง
โอ้โห การกินอาหารส่งผลต่อเรามากมายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้นักเรียนด้วยนะคะและเมื่อกี้ที่เราพูดไปนะคะว่าการที่เรามีพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เราเป็นโรคขาดสารอาหารได้ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่าสารอาหารคืออะไร สารอาหารก็คือสารที่มีอยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไป และสารนั้นก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ ซึ่งสารอาหารนะคะ มีทั้งหมด 6 ประเภทค่ะ 6 ประเภทนะคะ มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ และ น้ำค่ะนักเรียน ซึ่งสารทั้ง 6 ประเภทนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ถ้าเราได้รับสารอาหารพวกนี้นะคะ น้อยเกินไปหรือมากเกินไป ก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะ มีปัญหาทางโภชนาการได้ค่ะ
แล้วถ้าเรากินอาหารหนึ่งอย่าง เราจะได้สารอาหารครบทั้ง 6 ประเภทเลยไหมคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะรับบี้ แล้วนักเรียนล่ะคะ ตอบคำถามของรับบี้ได้ไหมคะ จากที่เราอ่านมาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะพบว่าอาหารบางอย่างเนี่ยมีสารอาหารครบเลยทั้ง 6 ประเภท อย่างเช่นไข่ไก่ค่ะ ถ้าเรากินไข่ไก่นะคะ เราก็จะได้รับทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ และน้ำค่ะ แต่ถ้าเรากินอาหารอย่างอื่น อย่างเช่น น้ำมันที่สกัดได้จากพืชบางชนิดค่ะ เราก็จะได้สารอาหารแค่ประเภทเดียว นั่นก็คือ ไขมันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยนะคะ ไปซื้อน้ำมันตามท้องตลาดก็อาจจะได้รับสารอาหารอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือวิตามินค่ะ เพราะฉะนั้นจากคำถามของรับบี้นะคะ การที่เราจะได้รับสารอาหารอะไรบ้างจากอาหารนั้นน่ะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะ มีสารอาหารอะไรอยู่บ้างค่ะ นักเรียนคะ เมื่อต้นคลิปเราได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับอะไรคะ การทำไข่ดาวใช่ไหมคะ ทีนี้ครูมีคำถามว่าถ้าเราเนี่ยกินไข่ดาว เราจะได้รับสารอาหารประเภทใดบ้างจากอะไรคะ ในการทำไข่ดาวนะคะ ก็มีส่วนประกอบก็คือไข่ไก่กับน้ำมันพืชใช่ไหมคะ ถ้าเรากินไข่ดาว เราก็จะได้รับโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำจากไข่ไก่นะคะ รวมทั้งเราก็จะได้รับไขมันจากน้ำมันที่เราใช้ทอดไข่ดาวนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราใช้น้ำมันที่เราซื้อมาจากท้องตลาด เราก็อาจจะได้รับวิตามินด้วยใช่ไหมคะ
แต่อะไรคะ
แต่ถ้าเรากินไข่ดาว ทุกมื้อ มื้อละหลายๆฟอง นักเรียนคิดว่า มันเหมาะสมไหมคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราหรือเปล่าคะ แหม รับบี้ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่เราอ่านกันมาตอนต้น ถ้าเรากินอาหารในปริมาณมากเกินไป มากเกินความต้องการของร่างกายของเราเนี่ย ก็จะส่งผลให้เรามีปัญหาทางโภชนาการได้ นั่นก็คือทำให้เราอาจจะเป็นโรคอ้วนได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เรากินไข่ดาวจำนวนมาก กินทุกมื้อเลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาทางโภชนาการหรือเป็นโรคอ้วนได้ค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ รู้ไหมคะ เราควรทำยังไงไม่ให้เรามีปัญหาทางโภชนาการ หรือว่าเราเป็นโรคอ้วน หรือว่าเราเป็นโรคขาดสารอาหาร ใช่แล้วค่ะ เราต้องมาปรับนะคะ ปรับพฤติกรรมการกินของเรา ให้กินอาหารที่ปริมาณเหมาะสมกับความต้องการของร่างกายของเราค่ะ โอเคไหมคะ นักเรียนคะ จากที่เราอ่านเนื้อเรื่องกันมาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาพูดคุยกันมาแล้วเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นักเรียนตอบคำถามในคิดก่อนอ่านทั้ง3คำถามนั้นได้หรือยังคะ ค่ะนักเรียน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันทีละคำถามนะคะ คำถามแรก ปัญหาทางโภชนาการมีอะไรบ้าง และแต่ละอย่างเนี่ยส่งผลต่อร่างกายของเรายังไง ปัญหาทางโภชนาการนะคะนักเรียนที่เราอ่านกันมาก็มีทั้งหมด2อย่างนะคะ ตอนนี้มีเป็นตัวอย่างแค่2อย่างก็คือโรคขาดสารอาหารแล้วก็โรคอ้วน ซึ่งปัญหาทางโภชนาการเนี่ยค่ะ จะส่งผลต่อสุขภาพของเรา รวมทั้งการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยค่ะ เช่น อาจจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยไม่คล่องตัวได้ค่ะนักเรียน ค่ะ มาที่คำถามในข้อที่2นะคะ คำถามข้อนี้ง่ายมากมากเลยนะคะ เขาถามว่าสารอาหารมีกี่ประเภทอะไรบ้าง สารอาหารนะคะ มีทั้งหมด 6 ประเภทค่ะ 6 ประเภท มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำค่ะ เห็นไหมคะ ข้อนี้ง่ายจริงๆ ค่ะ มากันที่ข้อที่3นะคะ ข้อที่3เนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ก็มาจากสิ่งที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้นะคะ ก็ถามว่าอาหารอะไรบ้างที่มีสารอาหารประเภทเดียว และอาหารอะไรบ้างที่มีสารอาหารหลายประเภท ตอบได้ไหมคะ เหมือนว่าเราตอบคำถามนี้ไปหลายรอบแล้วเนาะ ตัวอย่างอาหารที่มีสารอาหารหลายประเภทนะคะ อย่างเช่น ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เนี่ยก็มีสารอาหารครบเลยทั้ง6ประเภท ส่วนตัวอย่างอาหารที่มีสารอาหารแค่ประเภทเดียวก็เช่นน้ำมันพืชค่ะ ก็จะมีแค่ไขมันนะคะ ที่อยู่ในน้ำมันพืชค่ะ นักเรียนคะ ถึงตอนนี้เรารู้ความหมายของคำสำคัญของเราหรือยังคะ คำสำคัญของเราก็คือคำว่าสารอาหารค่ะ สารอาหารคืออะไร สารอาหารก็คือสารที่อยู่ในอาหารและมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ ย้ำนะคะว่าต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ถ้าสารนั้นเนี่ยอยู่ในอาหารแต่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราหรือว่าเป็นโทษต่อร่างกายเนี่ยไม่จัดเป็นสารอาหารนะคะ ซึ่งสารอาหารเนี่ยมี6ประเภท โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ และน้ำ ทั้ง6ประเภทนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราแน่นอนค่ะนักเรียน นักเรียนคะจากที่เราอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็พูดคุยกันวันนี้ นักเรียนก็รู้แล้วว่าพฤติกรรมการกินอาหารบางอย่างเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราได้ แล้วก็รู้แล้วว่าสารอาหารคืออะไรมีอะไรบ้างนะคะ แล้วนักเรียนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารอีกไหมคะ
รับบี้อยากรู้ว่าสารอาหารแต่ละประเภทมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงคะ
โอ้โหรับบี้คำถามของรับบี้ช่างน่าสนใจทุกคำถามเลยนะคะวันนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยค่ะ ไปลองทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าสารอาหารแต่ละประเภทเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายของเราอย่างไรนะคะ แล้วก็เราจะมาสำรวจกันว่าในอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะ มีสารอาหารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ
อะไรคะอะไรคะ
เราก็จะได้มารู้กันว่าในหนึ่งวันเนี่ยค่ะ เราควรกินอาหารเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะกับร่างกายของเราค่ะ
โอ้ รับบี้อยากเรียนแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเด็กๆ เราไปเจอกันที่คลิปหน้าเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในเรื่องของสารอาหารวันนี้นะครับก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของสารอาหารได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับวิดีโอ ที่สาระดีๆนะครับจากทางสสวท.นะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอก็ขอ ให้ความรู้พวกเราในเท่านี้นะครับ ก็ ในคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ